กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel ช่องเฮฮาพารวย และช่องน้องเบลพารวยค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้องเบลให้เฮฮาแล้วก็ให้รัตมณีเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปนำเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสที่ 18 พฤศจิกายน 2564 จ้า เบลมีตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากอาจารย์ที่ทุกคนรอคอยมาฝากค่ะ เรียกร้องกันมากก็คือ อาจารย์คนศรีเกษค่ะ แต่ว่าบ่แม่นหวยซองค่ะ ครั้งนี้เป็นหวยประมูล อาจารย์บอกเอาหวยประมูลไปก่อน เดี๋ยวหวยซองจะให้อีกทีหลัง เอาหวยประมูลนี่กะฟันบนฟันล่างคือกันค่ะ ล่างเม็ดเดียวเลย เน้นๆ หนักๆ เลย แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมตัวเลขของอาจารย์นั่นกะ เบลก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ได้โอนเงินมาให้ทางแอดมิน แอดมินเบล แอดมินเฮฮา แอดมินรัตมณี เพื่อเป็นค่าเดินทาง ค่าน้ำมัน ในการหาคลิปหาตัวเลขมาให้คุณผู้ชม ไปค่ะ เฮาไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันว่าอาจารย์คนศรีเกษจะให้ตัวใดจ้า สวัสดีค่ะ อาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
ค่ะ อาจารย์ คนศรีสะเกษเนาะจ้า
ครับผม เป็นยังไง รวยกันเยอะเนาะ
<laughs> คุณผู้ชมก็ว่าเพิ่นถูกบ้างอยู่ค่ะอาจารย์ แต่ว่าเลขอั้นได้บ่หลายค่ะ
แม่นครับ อยู่บ้านมันกันกันแน่ล่ะ พ่อแม่เจ้ามันกะขยันที่กันตะเฮาแหละเนาะ
จ้า
มันเป็นหวยซองด้วย มันเป็นหวย 50,000 พอดี มันอั้นกันทั่วประเทศเลยนะ
เลขซอง 50,000 นี่เนาะค่ะ นี่ เลขซอง 50,000 57 ตัวเน้นด้วย ไม่ต้องกลับเลย ตรงๆ ล่างอย่างเดียว
ครับ ถูกเยอะกัน ถูกเยอะเลยนะ ถูกเยอะเลย คนไทยเนาะ ให้คนไทยได้ลืมตาอ้าปากขึ้นเนาะ
จ้า เสียดายเลขอั้นค่ะ ซื้อได้ ครับ บางคนก็ซื้อได้ แล้วก็โค้งสุดท้ายอาจารย์มาให้ 5335
ครับ หวยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะว่าหวยมันเป็นหวยตัวดังเนาะ
จ้า
มันเป็นหวยตัวดังด้วย ว่าเราก็สร้าง มันเป็นหวยยังไงน่ะ เขาเรียกว่าหวย มันไม่นิ่งนะ
จ้า แล้วก็อาจารย์ มีคนอันร่วมโอนเงินไปทำบุญกับอาจารย์หลายมากๆ เยอะมากๆ เลยค่ะ FC ที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ อันอาจารย์ก็ฝากขอบคุณ FC ได้เลยเด้อค่ะ ที่เพิ่นโอนมาให้
ครับขอฝากด้วยนะ ก็สาธุ ไว้เนาะเพราะว่า ทางเราก็จะได้ไปทำบุญเนาะไปทำเป็นต้นเงินน่ะถวายหลวงปู่ด้วย ใครที่โอนมาแล้วก็สาธุนะขอบุญบารมีหลวงปู่ศรีเกตเนาะทุกๆองค์ ขอให้เจริญเจริญนะครับเจริญด้วย
สาธุเด้อค่ะคุณผู้ชมสาธุเอาจ้าอาจารย์เพิ่นก็เป็นสายบุญโดยตรง ทำบุญเดินสายทำบุญประจำเลยค่ะ
ก็ขอให้มันมีสีสุขเนาะเจริญรุ่งเรืองน่ะ ด้วยบุญบารมีหลวงปู่เนาะ และก็บุญตะไคร่ด้วยเนาะตะไคร่วัดเจดีย์นะผมก็มีตะไคร่วัดเจดีย์2 องค์เนาะใหญ่นะพอดีผมก็จะได้กราบไหว้ทุกวันนะขอพรให้ อยู่เย็นเป็นสุขเนาะจะได้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะ
ค่ะสาธุอีกครั้งเด้อค่ะคุณผู้ชมสาธุสาธุ
วันนี้ก็จะมาปล่อยเนาะปล่อยเป็นหวยประมูลนะ
มือนี้
ส่วนเลขซองวันที่25
อ๋อเลขซองวันที่25มื้อนี้เอาหวยประมูลไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะค่ะอาจารย์
ครับฟังเหมือนเดิมนะหวยประมูลล่าสุดนะมาใหม่ด้วย
หวยประมูลมาใหม่
ว่า ภาคเขาก็ ไม่ค่อยให้เนาะเพราะว่าหวยประมูลนี้มันเป็นหวยที่ เขาไม่อยากให้ดูแล้วก็หวยซองด้วยทีนี้ก็ขอทางกทมเนาะเจ้านายเนาะว่าแบ่งปันให้คนไทยเนาะจะได้ลืมตาปากขึ้นมาได้
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะปังนะงวดนี้นะคิดว่าได้เฮอีก เลขประมูลนะ
จ้าเตรียมเฮเตรียมเฮค่ะคุณผู้ชมรวยทั้งแผ่นดินเหมือนเดิมค่ะ
เลข แล้วก็ขอฝากนะครับขอฝากนะไอ้หวยตัวที่ออกไปแล้วก็มีคนจัดเก็บเนาะจัดเก็บเป็นหวยประมูลหรือว่าหวยซองเนาะมีคนจัดเก็บเอาไป หลอกลวงประชาชนนะทางเราก็ ไม่ว่านะแต่ทีนี้ว่าก็ให้มีเจ้าเดียวนะที่ให้หวยซองแล้วก็หวยประมูลคนศรีเกษเท่านั้น ก็ดูตัวเลขที่ให้ไปด้วยนะถ้าเห็นก็
คนสี
เขาจะขอโอนเงินหรือว่าอะไรก็เป็นมิจฉาชีพเนาะให้ทุกคนฝากทุกคนด้วยนะสาธุด้วยนะ
ก็คืออย่าหลงเชื่อเนาะค่ะอย่าหลงเชื่อคนที่เอาหวยซองไปขายประมาณนี้แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวมีว่าเอาหวยซองไปขายถ้าเลขถูกต้องให้เงิน 2,000 3,000 เพราะมี FC บางท่านโทรมาเว้าให้ฟังจั่งซี้แหมค่ะว่ามีคนไปหลอกลวงสิมีอยู่
ครับ
ก็ให้
อันนี้ก็เยอะนะ อันนี้ก็เยอะนะคนในกลุ่มแล้วก็คนในเฟซด้วยเขาก็ทักมาเรื่อยบอกว่ามันไม่ใช่มีของเราเท่านั้นเจ้าเดียว
ค่ะ
ที่ให้หวยซองแล้วก็หวยประมูลน่ะ
เจ้านี้เจ้าเดียวนะคะคนศรีเกษคือหวยประมูลและหวยซอง50,000ของจริงของแท้คือจากคนศรีเกษนะคะ
ครับผมสาธุได้เลยขอบุญบารมีหลวงปู่เนาะ
จ้า
ช่วยเหลือให้เราถูกหวยรวยเบอร์กันด้วยนะ
สาธุ
ก็สาธุด้วยใครที่โอนเนาะโอนมาร่วมทำบุญก็ ขอฝากบุญไปด้วยนะงวดนี้ก็ น่าจะได้ลืมตาอ้าปากอีกงวดเนาะ
จ้า ขอให้ปัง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  ค่ะอาจารย์พร้อมแล้วค่ะหวยประมูลงวดประจำวันที่1
ครับผม
ธันวาคม 2564 คนศรีเกษจ้า
ครับผม เขียนได้เลยนะ
จ้า
615นะ
615
แล้วก็715
715
แล้วก็15
แล้วก็15
แล้วก็26
15แล้วก็26
เป็นเลขกันนะ26อันตรายด้วย
26คือตัวกันเหรอคะ
เป็นเลขกันนะ ครับ26เป็นตัวกันด้วยเพราะว่าหวยตัวนี้มันอันตรายนะเพราะว่ามีสิทธิ์ออกได้ประมาณ 100% นะ ฟันเม็ดเดียวนะฟันไปที่1551
1551คือตัวเน้นตัวหนักนะคะ ขีดเส้นใต้สีแดงเราคือตัวเน้นตัวหนักค่ะ กันคือ 26
ครับผม ล่างประมูลได้72นะ
ล่าง72ค่ะ
เม็ดเดียว
ค่ะ
ก็ขอให้รวยกันนะครับเพราะว่าทางเราก็แจกฟรีเนาะหวยเราออกมาแต่ละทีเนาะผมก็จะได้ลงในกลุ่มด้วยวันที่25นี่ เพราะว่าผมลงไม่ได้นะว่ามันต้องเป็นวันที่25เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ต้องลงในกลุ่มก่อนนะ
ค่ะ ไออาจารย์คะเลข3ตัว615กับ715เน้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เน้นเป็น7นะ715เม็ดเดียว
เน้นไปที่715นะคะ จ้า
ครับผม
เดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขให้คุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ใครที่รอเลขซองเนาะวันที่25นะครับเดี๋ยวผมลงให้เพราะว่าลงเร็วไม่ได้นะเดี๋ยว ก็กลัวเหมือนกันเนาะกลัวอั้นนะ
<laughs> เจ้ามือจ้องแล้ว
เอาเลขประมูลไปก่อนเนาะเพราะเลขประมูลนี้ก็จะปังนะน่าจะปังบนนะ
615 715นะคะ3ตัวแล้วก็15ตัวเน้นตัวหนัก26ตัวกันอันตรายนะคะต้องเล่นตัวกันด้วยนะคะงวดนี้อาจารย์เน้นมาว่าอันตรายค่ะ ส่วนล่าง 72แต่ก็อย่าลืมกลับด้วยเด้อจ้ะบนล่างบวกบนล่างไว้ก็ดีเด้อ
ครับผมกลับไปด้วยนะ ครับผม ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนเนาะ
ค่ะ อาจารย์วันที่ 25 เนาะค่ะ หวยซอง คุณผู้ชมนี่ถามมาหลาย หวยซองคนศรีเกษ หวยซองคนศรีเกษ
ครับผม ขอบคุณมากๆนะที่ติดตามเนาะทางเราแจกฟรีนะครับแจกฟรีย้ำเตือนนะมีมิจฉาชีพเยอะเลย ต้องระวังด้วย ห้ามโอนเงินไปที่ไหนนะ จะเสียตังค์เปล่าๆนะ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าอยากได้หวยซองนี่ให้โอนเงินไปก่อนนี่บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ทางเราไม่ได้ขอเรียกร้องจากใครนะคือเราให้คนไทยเนาะเผื่อจะมีโชคด้วยกันเนาะแนวทางรัฐบาลนะเป็นสะพานบุญไปด้วย
บ่แม่นค่ะ จ้า สาธุค่ะ ท้ายคลิปแล้วค่ะ อาจารย์ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ด้วยค่ะ ที่ให้แนวทางในมื้อนี้ค่ะ
ครับผมครับผม
ขอให้อาจารย์โชคดีร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์คือกันเด้อค่ะ
ครับสาธุสาธุครับ สาธุนะว่าด้วยบุญบารมีหลวงปู่เนาะทุกๆองค์เนาะใครที่สาธุก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ
ค่ะ สาธุ สาธุออกก่อนแอดอาจารย์บอกว่า ใครที่สาธุให้ร่ำรวยเราก็สาธุเด้อจ้า
แค่นี้เนาะผมจะไปธุระก่อนนะ
จ้าได้ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ ที่ให้แนวทางวันนี้ค่ะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ